ก็นะครับ เอาเป็นว่า จากการที่เห็นตอนนี้ดีกว่าทำเลที่อยู่ภายนอกเนาะ
อืม ค่ะ
อันนี้เสีย 100% แล้วโดนผู้ชาย
จ้ะ บ้านสวยมากเลย
100%
แต่บ้านน่าอยู่สวยมากเลยอาจารย์
นะครับ ความหมายของการโดนผู้ชาย 100% เนี่ยคนที่อยู่บ้านนี้เป็นหลักส่วนมากจะลงกับคนที่อายุมากสุดกับคนอายุน้อยสุดเพราะอะไรพวกนี้จะไม่ออกจากบ้านเลยจุดที่เสีย1ทางสามแพร่ง
อืม
สามแพร่งตรงนี้ถึงจะเป็นทางในหมู่บ้านก็ตามแต่มันมีหลายทางมันไม่ใช่มีแบบทางนี้ทางเดียวที่เลี้ยวมาทางนี้มันมีทางนู้นด้วยถ้ารับสองฝั่งประมาณ10
อืม
กว่าหลังไฟวิ่งเข้ามาเหมือนกันจุดที่2เลย นู่นหม้อแปลงไฟอยู่ฝั่งซ้ายมือจากการที่สถิติและการศึกษาที่เราได้ประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้น
หนูนะคะ อืม
ไม่จำเป็นเฉพาะที่จะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
แต่มันคือกระแสความร้อนที่ไปละลาย สิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายที่เรามีเชื้ออะไรอยู่ ไปกระตุ้นให้มันเกิดไวขึ้นอีก นี่แหละ
ค่ะ
ที่อยู่ฝั่งซ้ายผู้ชายล้วนๆนะครับ
ค่ะ แล้วตัวบ้าน
นี่เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมภายนอก
อืม
ที่ส่งผลเสีย